สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้กันทุกท่านทุกคนครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าของวันที่ สิบ มิถุนายนกันดีกว่าครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย เลสเตอร์เสริมไวจอไปดิวสองแข้งเลือดน้ำหอมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังยืนยันมาว่าทางเลสเตอร์ซิตี้กำลังจะเปิดใจกำลังจะปิดดีลกับทางออสซอน เอดูอาร์ และก็บูบาการี ซูมาเล่สองผู้เล่นชาวฝรั่งเศสในเร็ววันนี้ โดยทางเบรนดอน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมจิ้งจอกสยามกำลังจะได้หวนกลับมาร่วมงานกับทางเอดูอาร์กองหน้าที่เขาเป็นคนเซ็นสัญญาให้ย้ายมาที่เชลติกจากตูลูสในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าร่วมกับทางเจมี่ วาร์ดี้ เคเดซิล อิเฮนาโซ และก็อาโยเซ เปเรส ซึ่งเหยี่ยวข่าวชาวอิตาลีรายงานมาว่าในส่วนของกองหน้าวิสันปีรายนี้นั้นทุกอย่างยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาแต่ดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้าสูงเลยทีเดียวในขณะที่ทางดีลของทางซูมาเร่นั้นมิดฟิลด์ของทางลิวแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสนั้นเขาเผยมาว่าทุกอย่างได้ลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและอาจจะมีการเปิดตัวกันภายในวันนี้และคาดกันว่าค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโรด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกับทางเอดูอาร์ตเนี่ยเคยเล่นกับทางทีมชาติฝรั่งเศสในกลุ่มอายุต่างๆโดยทางเอดูอาร์ยิงไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นัดให้กับทางเชลติกในครั้งนั้น บิ๊กเซอร์ไพรส์จากทางเลสเตอร์ถึงแฟนรุ่นเก่าที่ไม่คิดว่าทีมจะเป็นแชมป์ โดยนักจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้สโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยส่งมอบเรื่องราวประทับใจแก่แฟนฟุตบอลรุ่นเก่ารายหนึ่งชนิดที่ชาตินี้ไม่คิดว่าจะได้เห็นทีมที่ตนเองเฝ้าเชียร์นั้นจะคว้าแชมป์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษ โดยทางอาจารย์คริสไรท์ผู้ช่ำชองการสอนภาษาอังกฤษให้เข้าใจง่ายแก่คนไทยเปิดเผยเรื่องราวนี้ที่ตนเองได้สัมผัสมาโดยแชร์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก นะฮะของอาจารย์คริสไรท์หลังจากทางเลสเตอร์ซิตี้ส่งของขวัญทั้งเสื้อแข่งขันหมวกและก็ผ้าพันคอมาให้กับพ่อที่เป็นสาวกสุนัขจิ้งจอกมาตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันก็อายุมากแล้ว ซึ่งพ่อของอาจารย์คริสเนี่ยประทับใจอย่างมากมาย เพราะตั้งแต่ทางสโมสรก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดแปดสี่ หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีก่อนก็ไม่คิดว่าจะได้แชมป์ฟุตบอลอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบหก และก็ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งอาจารย์คริสนั้นได้ลงคลิปสอนภาษาอังกฤษผ่านทาง Facebook ได้อย่างน่าสนใจพร้อมกับนำพ่อของเขาและก็ลูกเขยของตนเองมาถ่ายทอดเรื่องราวหลังจากได้รับของขวัญสุดพิเศษจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ดังต่อไปนี้ โดยเขาได้บอกว่าตลอดชีวิตของผมอาจารย์คริสไรท์ผมไม่โดนคุณพ่อโควินโน้มน้าวเบาๆนะฮะถึงให้จริงจังในเรื่องเชียร์ทีมเลสเตอร์ซิตี้เพราะคุณพ่อของผมเป็นป๋าบูชเนี่ยเป็นคนที่เกิดโตที่นั่นก่อนจะย้ายมาที่เมืองไทยแต่ปัญหาคือตอนเด็กๆเขาเนี่ยทีมเลสเตอร์ไม่ค่อยเก่งเลยไม่ได้แชมป์อะไรเลยแถมตกชั้นบ่อยต่างหากผมเลยต้องไปเชียร์ support ทีมลิเวอร์พูลและก็เป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูล supporter แทนจากวันหนึ่งในปี สองพันสิบหก ทีมเลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์และปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มาได้แชมป์ เอฟ เอ คัพอีกซึ่งพ่อของผมบอกว่าชาตินี้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเห็นทีมของตนเองได้แชมป์ทั้งสองถ้วยพอทาง King Power เจ้าของทีมเลสเตอร์รู้ว่าพ่อของผมเป็นกองเชียร์เลสเตอร์ตัวยงและพ่อผมป่วยหนักเป็นมะเร็งสองครั้งในสองปีที่ผ่านมาทาง King Power เลยส่งของขวัญที่เจ๋งที่สุดมาให้คนเชียร์เลสเตอร์มากกว่า เจ็ดสิบ ปีนั่นคือคือเสื้อทีมที่มีลายเซ็นฟุตบอลของทีมหลายคนมากๆนะฮะมาให้กับเขาซึ่งทางครอบครัวของผมขอขอบคุณ King Power และก็ทีมงาน Leicester City สำหรับของขวัญที่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เจ๋งที่สุดมาให้ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ยอมรับนะฮะข้อตกลงกับทางสโมสรแชมเปี้ยนชิพ โดยงานนี้มีรายงานมาว่าทางแดเนียล อีเวิร์กเซนนายทวารของทางเลสเตอร์ซิตี้หวนคืนสู่เปรสตันนอร์ทเอนด์ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลหน้า โดยอีเวอร์เซนใช้เวลาครึ่งหลังของแคมเปญในปี สองพันยี่สิบ กับทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพโดยปรากฏตัว ยี่สิบสาม ครั้ง หลังจากเข้าร่วมในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตอนนี้ข้อตกลงได้รับการการันตีแล้วสำหรับเดนมาร์กชุด ยู ยี่สิบสาม ปี จะกลับไปดิฟในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามแลนด์ไรฟ์ โดยอีเวอร์เซนเนี่ยได้รับการข่าวขานมาว่าเป็นนักแสดงที่โดดเด่นของเปสตัน และจัดให้มีการแข่งขันสำหรับทางเดแคนรัต ซึ่งมีรายงานมาว่าไอเวอร์เซนเนี่ยจะอยู่กับทางเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปในช่วงเริ่มต้น pre-season โดยมีเพื่อนร่วมทีมอย่างทางแคสเปอร์ ชไมเคิลและก็แดนนี่วอร์ดจะไปเยือนเดนมาร์กและก็เวลส์ตามลำดับในช่วงฤดูร้อนนี้ แต่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขานั้นถูกกำหนดให้เชื่อมโยงกับทางเพสตันอีกครั้งในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยไอเวอร์เซนเนี่ยอยู่กับทางเลสเตอร์ มาตั้งแต่ย้ายมาจากทางไอซ์เบิร์กในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สัญญาปัจจุบันของเขาจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ซึ่งเขาคนนี้ยังไม่ได้นะฮะเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ให้กับทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ แต่ก็มีสโมสรสี่สโมสรที่ให้สนใจยืมตัวเขาไปใช้งาน ก็จะมีโอแฮมแอตแลนติก โรเชนแฮมยูไนเต็ด โอ เอช ลูเวนและก็เปรสตันนอร์ทเอนด์ โดยเมื่อเดือนที่แล้วเขากล่าวมาว่าผมสนุกกับเวลาของผมที่เปรสตันนะ มีคนดีๆอยู่รอบสโมสร ทีมงานและก็ผู้เล่นเป็นคนดีจริงๆ และมันผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆ มันยากที่จะพูดจริงๆนะ ประมาณปีหน้าเมื่อจบฤดูกาลเราสามารถพูดถึงมันได้ ฉันไม่ได้คุยกับทางเลสเตอร์เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการทำ ไม่ใช่แค่การตัดสินใจของฉัน เราจะรอดูมันต่อไป มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมสักเท่าไหร่นักผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้และมันก็ไม่ได้อยู่ในมือของผมอีกด้วยผมจะพยายามยืมตัวกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้ามันเป็นความก้าวหน้าในอาชีพของผมตอนนี้ผมเล่นให้กับทางแชมเปี้ยนชิพและผมก็มีความสุขกับมันจริงๆ เลสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลเตรียมพลาดสตาร์ดังชาวฝรั่งเศส โดยกองหน้าวิเศษปีรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรปที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเลสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในสโมสรที่ตกเป็นข่าวมาว่าจะคว้าตัวอามีนอัตลีกองหน้าตูรูสแต่มีรายงานมาว่าเขาคนนี้เตรียมย้ายไปที่เอซีมิลาน โดยเลสเตอร์ซิตี้และก็ทางพรีเมียร์ลีกคู่แข่งอย่างทางอาร์เซนอลต่างให้ความสนใจในตัวของดาวรุ่งวัยสิบปีรายนี้ร่วมกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นแต่เห็นชัดเจนเลยว่าเอซีมิลานนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอมาเพื่อจะปิดการอาซื้อขายในครั้งนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งทางตุโต้แมคคาโต้เว็บนั้นรายงานมาว่ายักษ์ใหญ่ชาวอิตาลีได้บรรลุข้อตกลงร่วมกับทางผู้เล่นแล้วแต่เงื่อนไขบางอย่างนั้นยังไม่ได้บรรลุเงื่อนไขนะครับ ซึ่งก็มีรายงานมาว่าตูรุสนั้นกำลังของเงินมากกว่า สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดหกสาม ล้านปอนด์โดยปัจจุบันมิลานเนี่ยเสนอให้ประมาณ แปด ล้านยูโรหรือประมาณ หกจุดเก้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ซึ่งทางอาริเนี่ยซึ่งกำลังอยู่ในช่วงปีสุดท้ายของสัญญามีความสุขกับฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จในระดับส่วนตัวตูรูสก็พลาดการเลื่อนชั้นสู่ลีกเอิงอย่างหวุดหวิดเนื่องจากพวกเขานั้นพ่ายแพ้ต่อน้องนะฮะในรอบเพย์ออฟ แต่ทางแอตรีนั้นได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นลีกเอิงสองแห่งในการสำหรับการแสดงทางที่น่าประทับใจของเขา โดยเขาคนนี้ยิงได้ แปด ประตูและก็ช่วยอีก เจ็ด แอสซิสต์ให้กับตูรูสในช่วงแคมเปญ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งเลสเตอร์ก็มีสถิติที่จะประสบความสำเร็จในการสรรหานักเตะจากทางลีกเอิงฝรั่งเศส โดยล่าสุดคือคว้าตัวเวสฟรีโฟฟาน่าจากทางแซงเอเตียนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขากำลังใกล้จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นชาวฝรั่งเศสอีกสองคน ได้แก่บูบาการิโซมาเล่กองกลางจากทางวริล และกองหน้าก็คือแอสซอนเอดูอาจากทางเชลติกในสกอตแลนด์ และคลิปข่าวของเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ